ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ก็จะไปตีปลา ช่อน แม่น้ำปายนะครับ เพราะว่าไม่ได้ ไปตีตั้งนานนะครับ วันนี้ก็จะไป ลองไปตีดูนะครับ ว่า จะมีผลงานไหมนะครับ เดี๋ยวก็คอยชมกันนะครับ นี่ก็กำลัง เดินทางนะครับ ไป ทุ่ง กุลาวนะครับ ก็ ทางค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับ โอ้โห ทางก็ค่อนข้างจะ โหดนิดนึงนะครับ เดินทางไปประมาณสัก กิโลเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ถึง โอ้ นี่เป็นทางเข้าหมายนะครับ หมายน้ำปายนะครับ มาถึงนะครับ ที่หมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง เดินไปนะครับ ไปหาว่า จุดไหนมันที่ลงนะครับ ลงเสร็จแล้วก็เดินขึ้นตามแม่น้ำนะครับ นะครับ สภาพหมาย ต้องเดินไป นะครับ ตรงนี้ซึ่งจะมีทั้งช่อนงูเห่า แล้วก็ปลาช่อนธรรมดา แล้วก็มีปลาพวงด้วยนะครับแต่วันนี้คอยดูว่า จะมีผลงานไหมครับ ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ หาทางลงหมายนะครับ <coughs> โอ้โหทำเลยน้ำ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมุดลงนี่ มีอะไรหรือเปล่า แหวกไปดูกัน แหวกดูกัน โอ้โห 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 โหหมายสุดยอดเลยครับ เยี่ย มีคน ใส่ตะข่ายด้วยนะครับ มีคุณลุงเข้ามา ใส่ตะข่ายนะครับปลาน้ำปลายนะครับ เขาได้วันหนึ่งสองสามโลนะครับก็เป็นอาชีพ อย่างหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็มา ลองตีดูนะครับ ว่าจะเจอตัวไหม ผมว่ามันต้องมีนะ ตอนนี้ก็ ยังตีไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ คุณลุงนะครับ คุณลุงเขากำลัง ดักตาข่ายอยู่นะครับดักตาข่ายแล้ว ปลาช่อนมันก็หนีนะครับเดี๋ยวเราต้อง ขึ้นไป ข้างบนนะครับเดี๋ยวไปตีข้างบนนะครับ หวังว่าคงจะได้ เจอตัวนะครับ มีบรรยากาศ ครับดูบรรยากาศนะครับน้ำปลายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวฝายนะครับ เอาหินเนี่ย <laughs> แต่เปิ้มีจำจำแดงครบกำเหลียวว่ามีแรมขำเลย ผู้เดชจะอยู่ปอดเน้อผู้ในป่า แล้วก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ ปลา ไม่กัดเลยสักตัวนะครับ หมายก็ดีแต่ไม่มีปลานะครับ ต้องรอช่วง ช่วงสงกรานต์อีกทีหนึ่งถ้าน้ำแห้งแล้ว คงจะมีตัวนะครับ วันนี้ ไม่มีการทักทายเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ